ธนบูรณ์ฮะ แล้วก็ทาเดลี่
ประเด็น สู้ๆนะแต่ไม่ต้องสู้เยอะ สู้นิดเดียวพอ
อันนี้บดินทร์เคยอยู่บุรีรัมย์ฮะวรวุฒินามเวช พี่เปียกนะฮะองอาจก่อนสินค้า วรชิต ญี่ปุ่น
เยี่ยม
ชิมุระนะฮะ กะ ชนุกุลกาลิน แล้วก็ธนาสิทธิ์ กุสตาซาลินครับ ฟานปรูโตส แล้วก็จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมฮะ แล้วก็ สมพรยศ แฮมิลตันซัวเรส เคเว่นตีลมลำ
โนมองนะโนโน
เคเวนลิน
อะไรเลี้ยวไหล
แล้วก็ ชินวัตรวงชัยครับเอาไม่ใช่อันนี้สุพนันท์
เซฟมันทำอะไรอ่ะ เป็นสิวเหรอ เซฟสู้ๆนะแต่ไม่ต้องสู้เยอะหรอกสู้นิดเดียว โอเคไหมโอเค
ธีรศักดิ์เปิดวิมาน
ต้นสู้ๆแต่ไม่ต้องสู้เยอะนะสู้นิดเดียวพอ
หมดละ
โอเคครบยังอ่ะหมดยัง